สิบล่างตัวเดียว ครับผม กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้อง ที่เข้ามาติดตามนะครับผมครับ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมครับก่อนที่จะมารับชมข้อมูลดีๆก็ขอฝากคำเตือนไว้นะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องเองด้วยนะครับผมตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่ การคำนวณตัวเลขตามสูตรตามสถิติเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเพื่อที่จะหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผม สูตร เราใช้หลักร้อยนะครับหลักร้อยบน บวกหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยบนบวกสิบล่างบวกสิบล่างแล้วก็บวกหกคงที่ครับผม หลักร้อย คือเลขเจ็ดนะครับ หลักหน่วย ก็คือเลขสองครับหลักหน่วยสองครั้งก็เป็นสี่นะฮะ หก หลักสิบล่างคือเลขหก สองครั้งก็สอง หก สอง สิบสองก็ได้เป็นเลขสองครับผม เจ็ดบวกสี่เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเท่ากับสิบสามบวกสามคงที่เท่ากับ สิบหกนะครับผลลัพธ์ได้เลขหกนะครับ แล้วสองตัวล่าง สลากกินแบ่งรัฐบาลก็ออก ผลลัพธ์ได้เลขเก้าครับ ก็ออกเก้าหนึ่งนะครับ ก็เข้าที่ ฮะก็เข้าครับผม หลักร้อย งวดต่อมานะครับหลักร้อยคือเลขสี่หลักหน่วยคือเลขแปด แปด สอง สิบหกได้เลขหกนะครับหลักสิบล่างคือเลขเก้า เก้า สอง สิบแปดนะครับก็สี่ บวกหกเป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหกคงที่เท่ากับยี่สิบสี่นะฮะ ผลลัพธ์ได้เลขสี่นะครับ สองตัวล่างออก สี่หกครับผม สี่หก ก็เข้าครับ งวดต่อมา หลักร้อยบนคือเลขแปด หลักหน่วยบนคือเลขสอง สองคูณสองเป็นสี่ หลักสิบล่างคือเลขสี่นะครับ สี่ สองเป็นแปดนะครับก็แปด บวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกหกคงที่ได้ยี่สิบหกนะฮะ ผลลัพธ์ คำนวณได้เลขหกนะฮะ งวด ต่อมาก็ออกหกหกนะครับหกหก ก็เข้า นะฮะเลขหก ทำคลิปนอกสถานที่มัน ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ครับ หลักร้อย หลักร้อยบนคือเลขสองนะครับหลักหน่วยบนคือเลขสอง สอง สองเป็นสี่นะครับหลักสิบล่างสองครั้งหลักสิบล่างเลขหกนะฮะหก สอง สิบสอง ก็ สองบวกสี่ได้หก หกบวกสอง ได้แปด แปดบวกหกคงที่เท่ากับสิบสี่นะฮะ สองตัวล่างก็ออกสี่ สี่นะฮะงวดที่ผ่านมา แล้ว งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ หลักร้อยหนึ่งครั้งหลักหน่วยบนสองครั้งหลักสิบล่างสองครั้งนะครับหลักร้อยคือเลขสี่นะฮะ แล้วก็ หลักหน่วยบนเลขสองนะฮะหก สอง สิบสองได้เลขสองนะครับ หลักสิบล่างคือเลขสี่ สี่ สองเป็นแปดนะครับ ก็อันนี้บวกหกคงที่นะครับ สี่บวกสองได้หก หก บวกแปด ได้สิบสี่ สิบสี่บวกหกคงที่ได้ยี่สิบนะครับผลลัพธ์ คำนวณได้ เลขศูนย์นะครับ ก็รอลุ้นกันนะครับ ผมทำคลิปสรุปสิบล่างไปแล้วนะครับ เลขสี่มีแปดสูตรนะครับ แต่ อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับได้เลขศูนย์นะครับเขาเดินมา ที่ผมสรุป สิบล่าง ได้เลขสี่รองศูนย์นะครับ ก็มารอลุ้นกันนะครับว่าสูตรจะเดินต่อไหมนะครับ ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับที่ติดตามครับผมครับ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องเองด้วยนะครับผมครับก็เป็นเพียงแค่ การ คำนวณตัวเลข ตามสูตรตามสถิตินะครับผลลัพธ์ที่ออกมานะครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเพื่อที่จะไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ